สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับ สมาชิกทุกระดับเลยนะครับมีระดับกลางมาด้วยนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะทุกคนทุกท่านนะครับผมเนาะ ก็เรียกว่า สะดวกระดับไหนก็ ระดับนั้นเลยนะครับเอาที่เราสะดวกนะครับสวัสดีผู้ที่มาติดตามรับชมรับฟังนะครับกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ นะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆเกิดกับทุกคนทุกท่าน นะครับคิดสมหวัง คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนี้นะครับคำเตือนนะครับให้รับชมเพื่อความบันเทิง นะครับเพื่อความเพลิดเพลินหรืออาจจะนำตัวเลขที่ได้นี้นะครับไปใช้ให้เกิดความมงคลแต่ละบุคคลแต่ละท่าน นะครับที่สำคัญอีกหนึ่งประการนะครับทางช่องเราไม่สนับสนุนการพนัน นะครับไม่เคยทำให้ใครรวยและเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับฝากกดติดตาม Subscribe กันด้วยนะครับผม มาดูกันนะครับสำหรับวันนี้ ผู้ที่นะครับอยากเป็นสมาชิกกับทางช่องเรานะครับอยากเป็นสมาชิกกับทางช่องเรานะครับก็เข้าไปที่หน้าช่องได้เลยนะครับน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูได้เฉพาะ น่าจะทำได้เฉพาะในคอมหรือว่าในพวก Google Chrome หรือว่าอะไรต่างๆนี่นะครับนี่นะแล้วก็กดเข้าไป แบบนี้นะครับก็จะมีให้เลือกนะครับ นี่รายระดับสูงสุดอยู่ที่ผู้สนับสนุนนะครับนี่อ่านดูรายละเอียดนะครับผู้สนับสนุนก็สามารถ คอมเมนต์ได้โดยอิสระนะครับ ก็ วันนี้นะครับมาดูโพสต์ชุมชนนะครับผมพิมพ์อะไรให้บ้างนะครับ นี่ นะครับเห็นไหม ไม่มาอีกแล้วนะ0 VIP ครับมาก่อนอีกแล้วเมื่อวานผมก็บอกว่าน่าจะมา รอบสุดท้ายนะครับไม่มาครับ มาก่อนอีกแล้ว มาก่อนอีกแล้ว0นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับที่สำคัญนะครับเด่น5รอง3นะครับดูนะผมบอกตัวไหนบ้างนะครับพี่น้อง 99% นะครับพี่น้องให้เอาแค่นี้ครับ5 4 6 5 1 0 1 2นะครับ7 8 7 6แค่นี้พอ นะครับเห็นไหม นี่เห็นไหมครับดูสมาชิกนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับถ้างั้นเขาจะไม่มา ส่งติ๊กเกอร์ดีใจนะครับถ้าผมไม่ได้ให้จริงๆนะครับ ก็ทีนี้มาดูกันนะครับนี่คือการวิเคราะห์นะครับเลขมงคลฮานอยนะประจำวันที่19นะครับวันจันทร์ที่19ตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลของลาวพัฒนานะครับเราดูของวันที่18กันก่อนมีตัวไหนบ้าง นะครับที่18 4โมงนะครับ31567ตัวที่เด่นมันก็จะมี 1 5 6 และก็ 7 ตามลำดับ นะครับ รอบแรกก็ไม่มานะครับไม่มีเนาะนะครับแต่ก็มี5โผล่มาให้เห็นนะครับสำหรับรอบแรกนี่ก็5โผล่มาให้เห็น นะครับวันนี้นะครับ มาช้าแต่มานะมาตัวเด่นมาตัวหนัก นะครับมาตัวเด่นมาตัวหนักเราไปดูกันเรื่อยๆหนักตัวไหน หนักตัวไหน นะครับนี่ ทีนี้มาดูรอบ5 โมงนะครับ08104มาแต่0นะครับ04ผมไม่ได้เอาให้เพราะว่าในนี้ไม่มีเลข4เลย นะครับอันนี้ต้องยอมรับและเลข4โผล่ขึ้นมาทั้ง3รอบนะครับอ่ะ พวกนี้มาไหมครับนี่ตัวที่ผมบอกให้ดักซ้ายดักนี่นะครับ1มาครับ เห็นไหม รอบ6 โมงครับผมบอกตัวไหน5 9 3 5 9 3ออก8 9 4 0 3ครับ9 3 0ปกติ ปกติ เรียบร้อย นะครับ สมาชิกครับ3ตัวรอง นะครับบางคนจะถอดใจแล้วนะครับ สมาชิกแต่สมาชิกที่เขาเป็นสมาชิกกับทางช่องเรานานๆเนี่ยนะครับไม่ต้องนานหรอกนะครับสักอาทิตย์หนึ่งก็รู้แล้วนะครับไม่มีถอดใจนะครับผมบอกแล้วขอให้ ผู้ที่ศรัทธาผู้ที่เชื่อมั่นนะครับยืนหยัดนะครับ นั่นแหละท่านจะโชคดีนะครับมาให้จนได้ครับมาดูรอบสุดท้ายครับ มาดูรอบสุดท้ายเดี๋ยวไอ้วินเนี่ยผมจะตรวจทีหลังนะครับมาดูตัวสุดท้ายนะครับมาดูตัวสุดท้ายคือ VIP นะครับ0ไม่มานะครับ0มาก่อนทั้ง2รอบเลย นะครับ614เอาตัวนี้ลืมตรวจ1567นี่ไม่มาเนาะไม่เป็นไรนะครับมาดูมันมากองอยู่ตรงนี้ครับมากองอยู่ VIP นะครับ6156เอ้ย614 65ครับตัวนี้อ่ะ5 6 1เรียบร้อยอีกแล้วครับตัวนี้ นะครับ เข้าอีกแล้วครับเลขธูปเฉียดนะครับวันนี้ผมเห็นเป็น192ไม่รู้ว่าใครเห็นเป็นอันอื่นหรือเปล่า นะครับ <laughs> ต้องไปดูสมาชิกตรงนั้นนะครับเฉียด3ตัวแล้ววันนี้นะ ตัววินมารอบไหนบ้างครับดูฮะตัววินครับ1804มาไม่มา ไปมารอบนี้ครับ0เอ้ย ไม่มี9เนาะ03นี่มารอบปกติ มารอบปกตินะครับ แล้วก็รอบสุดท้าย65นี่มา2รอบด้วยกันสำหรับสายวินตัวที่วินนะครับ รอบสุดท้ายนะครับ65นี่ครับ ทุกคนเห็นไหมจุดแดงๆอยู่ตรงไหนครับ จุดแค่4คู่นะครับวันนี้5056นะครับ90 39 56ครับ และสมาชิกครับ 65 ตรงๆครับ พี่น้องด้วยครับ บอกแล้วนะครับไม่ได้ทำให้ผิดหวังอีกแล้วนะครับก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับสำหรับ กัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน เต็มๆครับ56เนี่ยโทรศัพท์ผมแม่มันไม่ค่อยโฟกัสนะครับเป็นอะไรอ่ะมาดูต่อไปนะครับของวันต่อไปนะ วันจันทร์นะครับวันจันทร์70 369 งวดยังไม่พลาดเลยนะครับวันที่19นะครับ เดือน9ครับปี65แหมถ้าเป็นปี69นี่จะ ยิ่งจะตัวเลขยิ่งจะสวยไปอีกนะครับ ลอยขึ้นมาเลยตัวนี้ <coughs> ขาดไม่ได้ใจมันรักศูนย์นะครับ จะในนี้แหละนะครับคอยดูนะจะ อันนี้กี่ตัวนะครับขอไม่พูดเยอะแล้วกัน เดี๋ยวมันจะหายนะครับ นะ ตัววินก็จะเป็น8 9 3 4 0 และ 8 นะครับทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะดูก่อน มีตัวไหนที่น่าพิศวงน่าสนใจ นะครับ 93 นี่ นะครับ4คู่นะครับ เดี๋ยวดูดิมี โอเคนะครับมี4คู่เรียบร้อยแต่เพียง เท่านี้ที่ผมชอบนะครับอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่านี่คือเป็นการวิเคราะห์นะครับเลขมงคลของฮานอยนะครับประจำวันที่19นะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยากเป็นสมาชิกหรือที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถอัปเกรดสมาชิกที่สูง ขึ้นไปได้นะครับก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันนะครับยกเว้นสมาชิกที่เป็นผู้สนับสนุนคือระดับที่สูงสุดนะครับก็จะสามารถคอมเมนต์ได้นะครับโดยอิสระในส่วนนั้นนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านขอบพระคุณและสวัสดีครับ